เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะ ท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับตามตลาดนัดบ้าง หลายๆคนหลายๆท่านนะครับมีเงินหรือว่ามีเหรียญกษาปณ์หรือว่ามีธนบัตรนะครับบางคนบางท่านมีเหรียญกษาปณ์ผ่านมือวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยเหรียญนะครับหรือว่าบางคนอาจจะมีถึงพันเหรียญแต่ไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือนั้นมีราคาสูงช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูล ที่จะพยายามอัปเดตมานะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่เป็นเหรียญที่มีพ.ศ.หรือว่าลักษณะความพิเศษของเหรียญ พร้อมกับ บางครั้งก็มีการประกาศรับซื้อด้วย เช็คเช่นเดียวกับคลิปนี้ EP นี้คลิปนี้ EP นี้นะครับใครมีเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่9นะครับปี 2551 แบบบางครูโด่งอยากให้ดูนะครับใครไม่ซื้อเราซื้อลองดูนะครับ เหรียญปี 2551 นะครับจะมีทั้งหมดอยู่2แบบ แบบแรกนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าแบบหนาหรือว่าพระเศียรเล็กนี่ครับปี 2551 นะครับ จะมีอยู่2แบบนะครับอันนี้พระเศียรเล็กแล้วก็อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับแยกกันออกเนาะ นี่ครับผมทีนี้ ด้านหลังเห็นไหมครับนี่ด้านหลังปี 2551 เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับตอนนี้ครูโด่งตามหา เหรียญ10 บาทปี 2551 เน้นย้ำนะครับแบบบาง แบบบางนะครับแยกออกแล้วเนาะแบบบางก็คือพระเศียรใหญ่ แบบบางนะครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบบางลักษณะนี้เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทปี 2551 นะครับ แบบที่เป็นพระเศียรเล็กหรือแบบหนานะครับปี 2551 เห็นไหมครับ ครูโด่งมีที่เป็นเหรียญไส้แตกอยู่แล้วนะครับครูโด่งมีเหรียญที่เป็นไส้แตกอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ปี 2551 ที่เป็นไส้แตก แบบหนาครูโด่งมีแล้ว ด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับเราก็อยากสะสมแบบหลากหลาย ใครมี เหรียญปี 51 แบบบาง ที่เป็นไส้แตก เน้นย้ำนะครับที่เป็นไส้แตกถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติตอนนี้คงขออนุญาตนะครับว่ายังไม่รับเนื่องจากว่ามีเป็นก็จะน่าจะ100เหรียญแล้วเช่นเดียวกันใครมีไส้แตก ที่เป็นปี 2551 แบบบางนะครับครูโด่งให้ราคาพิเศษ ใครมีก็ติดต่อมานะครับที่โด SC2375 ซึ่งเป็น ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ อย่างที่แจ้งนะครับด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับเราก็อยากได้แบบหลากหลายเนี่ยตอนนี้ปี51ครูโด่งมีแล้ว อยากได้ปี51แบบบางอีกเห็นไหมครับนี่ สำหรับใครที่บอกเฮ้ยครูโด่งไม่ซื้อจริงหรอกลองดูนะครับในปี51ครูโด่งเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่ แบบหนานะครับ พระเศียรเล็กแบบหนาในครูโด่งมีแล้วแต่เราอยากได้ที่เป็นแบบบางที่เป็นพระเศียรใหญ่ เนี่ยครับผมถ้ามีก็อย่างที่บอกก็จะเก็บใส่ตลับเอาไว้ครับ นี่ครับผมนี่คือนักสะสมนะครับที่เขา คนที่เป็นนักสะสมส่วนใหญ่ก็จะหลากหลายแบบนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญ ไส้แตกพศอื่น รับอยู่ไหมรับนะครับ ขอถ่ายรูปภาพให้ชัดเจนแล้วก็ดูพศนะครับถ้าเป็นพศที่อาจจะหายากหน่อยหรือเป็นพศที่ครูโด่งต้องการ ไม่ต้องห่วงนะครับราคาครูโด่งให้แน่นอนนะครับผม ครับ วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ทั้งฝุ่น PM ทั้งอากาศนะครับทั้งความร้อนไม่ใช่คนอย่างเดียวนะครับที่เป็น heat stroke สัตว์เลี้ยงของเราก็เป็น heat stroke ก็ เอาน้ำให้พวกเขาเหล่านั้นได้ กินบ่อยๆถ้าเกิดให้ความเย็นด้วยได้ก็ดีนะครับก็ลองดูนะครับ ก็ครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับวันนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ51แบบบางไส้แตก เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand.